ฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น สนับสนุนนโยบายของภาครัฐ เรื่องการ Reskill Upskill และ New Skill ในกลุ่มครู และบุคลากรทางการศึกษา และขับเคลื่อน Education Transformation ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยการจัดการเปิดชั้นเรียนระดับชาติครั้งที่ 15 ในรูปแบบออนไลน์ ในครั้งนี้จะเน้นการไขความลับเรื่องความซับซ้อนของชั้นเรียนในยุค Digital Economy ท่านจะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนจากกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยวิทยากรระดับชาติและนานาชาติ ได้แก่ ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชจะมาเสนอ Approach ใหม่ เพื่อทำความเข้าใจความซับซ้อนของชั้นเรียน ดร.เบญจลักษณ์น้ำฟ้า จะมาเล่าถึงบทบาทของศึกษานิเทศ กับการพัฒนาชั้นเรียนฐานสมรรถนะ ศาสตราจารย์โอฮาระยูทากะ จากคันโตกากุอิน University Japan จะมาอัปเดตความก้าวหน้าเรื่อง Electronic Textbooks จะเข้ามาช่วยและมีบทบาทอย่างไรในยุคโควิด และรองศาสตราจารย์ดรเมตรีอินประสิทธิ์ที่จะมาขยายความเรื่องการคิดขั้นสูงว่าเกี่ยวข้องกับ AI อย่างไร การเปิดชั้นเรียน 7 ชั้นเรียน โดยผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนานวัตกรรมการสอนจากต่างประเทศ โดยอาจารย์ฮิโรยุกิ อาเบะ ครูมืออาชีพจากประเทศญี่ปุ่น และโดยครูไทยที่ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนชั้นเรียนแบบผสมผสาน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ต่างๆ การเสวนา การนำเสนอวิจัยในชั้นเรียน โดยครูที่นำการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด ไปใช้ในภาคปฏิบัติและพัฒนาให้เป็นการวิจัยในชั้นเรียน การนำเสนอ Best Practice โดยผู้อำนวยการโรงเรียนภายใต้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ สารคดีเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน BLC จากโรงเรียนในโครงการที่ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด นิทรรศการเสมือนจริง ผลงานของโรงเรียนในโครงการที่ใช้การศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด และหน่วยงานอื่น ๆ กว่า 300 นิทรรศการ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมการเปิดชั้นเรียน ที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการไขความซับซ้อนของชั้นเรียน นวัตกรรมกว่า100 ปีจากประเทศญี่ปุ่น และปีนี้จัดเป็นปีที่ 15 ในระหว่างวันที่ 26-27 มีนาคมนี้ ในรูปแบบออนไลน์ สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.openclassthailand.com แล้วพบกันนะครับ